เลยรีบพาเพื่อนๆไปเลยไปกัน5 คนขี่จักรยานยนต์มาที่ร้านที่เกิดเหตุ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เป็นวันที่คืนที่ 2นะครับที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ
ไปถึงก็เจอนายชนะนันที่เป็นหลานชาย อันนี้เขาอ้างนะ
ก็
ฝ่ายของกลุ่มนายพงษ์พัฒน์ที่ถือไม้เบสบอลเนี่ยเขาบอกว่านายชนะนันเนี่ย
<coughs> นี่เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมามีไข้นิดหน่อยนะครับมีอาการ
จะเข้ามาทำร้ายเขาก่อนเขาเลยต้องใช้ไม้เบสบอลต่อสู้เพื่อป้องกันตัว
ปวดเนื้อปวดตัวนะครับ แต่เมื่อคืนไข้ขึ้นสูงนะครับ
ก็ตีนายชนะนันเข้าไปแต่ยอมรับว่ามันเกิดการบันดาลโทสะก่อนคือเข้าไปทุบทำลายข้าวของของร้านก๋วยเตี๋ยวเขา
แต่ตอนนี้ เกือบทุ่มแล้วไข้ลดแล้วนะครับ ก็มีอาการไอเพิ่มขึ้นมานะครับแต่อาการอย่างอื่นก็
แต่นายทศพลกับนายธีรชัยเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ย
คงที่นะครับกำลัง
ไม่ได้ลงมือทำอะไรก็คือแค่มาด้วยกัน
เข้าที่นะครับก็มีอาการไอเพิ่มขึ้น
พอรู้ข่าวทาง
แต่ไข้
โลกโซเชียลต่างๆทางสื่อต่างๆเขาก็เลยเข้ามามอบตัว
ลดแล้วนะครับ กินยาลดไข้กินข้าวไปแล้ว
ทางผู้กำกับการสน.บางยี่เรือพันตำรวจเอกดุสิตวารีประโคนบอกว่าคดีนี้
ก็ ส่วน แฟนผม ก็ผลออกแล้วนะครับ
ถือว่ามันมีอยู่สองกรณีนะครับ
ผลเป็นบวกนะครับ กำลังจะตามมานะ
ก็คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวถูกผู้หญิงอายุ
ก็
20-30 ปี
หลายคนนะครับที่ผลออกวันนี้ที่ใกล้ชิดผมกับแฟนนะครับ
เป็นฝั่งของร้านชาไข่มุก เข้าไปล้อมทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เดือดร้อนกันไปทั่วเลยนะครับ
กำลังตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดี คดีที่สองก็คือหลานชายของร้านก๋วยเตี๋ยวถูกรุมทำร้ายแล้วก็ทำลายข้าวของในร้านตอนนี้ผู้ก่อเหตุ 3คนมามอบตัวแล้ว
ก็ไม่อยากจะ โทษใครนะครับ ก็ มันไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับเพราะต้นเชื้อมันก็
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่รู้ว่าใครกันแน่นะครับ
และข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
ส่วนใครที่ใกล้ชิดผมกับแฟนผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องของ ฝั่งของอาม่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตามตัว
แล้วก็วันนี้ ในห้อง
นะสำหรับคนที่ทำร้ายอาม่า
มีพี่ที่โรงงานไข้ขึ้นสูงก็ได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลหลักนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คนที่มามอบตัวจะถูกนำตัวส่งฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องไปดูอาการที่นู่นนะครับ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ปากซอยเพชรเกษม
ส่วนผมก็มีอาการไอนะครับ เพิ่มขึ้นมา
4 เป็นร้านขายอะไหล่นะฮะ
ก็
แต่กรณีเนี้ยคนเจ็บเขาบอกยังงงๆอยู่ว่าคนมาทำร้ายคือใครเพราะใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามาเลยเอาดูคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังต้องดูอาการกันต่อไปนะครับ คืนที่ 2 คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทาง
มันมีอยู่ 2-3 มุมด้วยกันถ้ามุมนี้เห็นชัดที่สุด
ครอบครัวผม
เดี๋ยวต้องเอาเราสองคนออกก่อน
ยังไม่มีผลอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรครับ
ไปฟังเมื่อกี้ นะฮะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นคลิปใหม่อีกทีนึงนะครับ
ก็
เพราะว่าจะเห็นว่าคนเจ็บเนี่ยเขายืนอยู่ในร้านนี่นะฮะที่ลูกศรชี้เอาไว้แล้วคนนี้วิ่งเข้ามาถือไม้มา
เหนื่อยๆเบื่อๆนะครับ อยู่ที่นี่ นะครับทุกคนก็จะอยู่
หันหลังอยู่ฟาดใส่
ประมาณนี้ครับ
ที่เหลือก็มีเจ้าของร้าน คนนี้ก็มาซื้อของอะไรอยู่แถวร้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็นั่งนั่งนอนนอนนะครับไปไหนไม่ได้
ฟาดไม่ยั้งเลยเขาก็พยายามปัดป้อง
<coughs> ก็ต้องอยู่กันอีกหลายวันครับ
นะฮะ นี่ฮะแล้วก็หลบเข้าไป ส่วนคนที่ก่อเหตุใส่หมวกกันน็อกอยู่นี่ ยืนอยู่สักพักหนึ่ง
นี่ก็ ไม่ค่อยเหงาอะไรนะครับ
นะ ชี้โบ๊ะชี้เบ๊ตะโกนโวกเวกโวยวาย
เบื่อซะมากกว่าครับ
แล้วก็ไป
โอเค วันนี้ก็มีแค่อาการไอเพิ่มขึ้นนะครับ
ซึ่งคนเจ็บบอกยังไม่รู้เลยนี่คือใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวมีภาพมูลอื่นด้วยนะครับแต่ก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นแหละเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าไม่ลืมนะครับจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ โอเควันนี้ก็
เป็นร้านขายอะไหล่รถนะฮะอยู่ที่ปากซอยเพชรเกษม
สู้ๆครับ แข็งแรง บ๊ายบาย
4เหตุการณ์เกิดขึ้น18